สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่อง namfontyl นะคะ วันนี้เราจะมาเล่าเกี่ยวกับการจัดฟันครั้งแรกของเราว่า มีขั้นตอนการเตรียมตัวยังไง ค่าใช้จ่ายยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราได้ไปปรึกษาคุณหมอที่คลินิกก่อนค่ะ คุณหมอเขาก็จะให้คำแนะนำเบื้องต้นกับเรา ถ้าสมมติว่าถ้าเราสนใจใช่ไหม คุณหมอเขาก็จะนัดวันเอ็กซเรย์ฟันของเรา แล้วก็วันพิมพ์ฟันของเราด้วยค่ะ ก็คือทำสองอย่างนี้ในวันเดียวกัน หลังจากที่เราเอ็กซเรย์พิมพ์ฟันอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมคะ คุณหมอเขาก็จะบอกว่าเราอ่ะจะได้เคลียร์ช่องปากอะไรบ้าง เช่นของเราใช่ไหม ของเราได้ถอนฟันหกซี่ ก็คือฟันกรามบนสองซี่ ฟันคุดอีกสี่ซี่ แล้วก็ได้อุดฟันสองซี่ ขูดหินปูน แล้วคลินิกของเราอ่ะ คุณหมอเขาจะถามว่าคนไข้อยากจะไปเคลียร์ช่องปากที่ไหน เลือกได้ระหว่างคลินิกหรือโรงพยาบาล สำหรับเรา ตอนนั้นช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบปิดเทอมพอดี เราก็เลยกลับบ้าน แล้วเราก็ไปเคลียร์ช่องปากที่โรงพยาบาล แล้วก็คลินิกแถวบ้าน แล้วก็มีเคลียร์ฟันที่คลินิกที่เราจะไปจัดฟันอยู่หนึ่งซี่ก็คือถอนถอนฟันคุด แล้วก็ขูดหินปูน หลังจากที่เราถอนฟันคุดแล้วก็ขูดหินปูนเสร็จแล้ว อีกประมาณสองอาทิตย์คุณหมอจะนัดเรามา แล้วก็ติดเครื่องมือจัดฟัน แล้วคือวันแรกที่เราไปติดเครื่องมือจัดฟันเป็นวันที่เราแบบตื่นเต้นมาก เพราะแบบไม่รู้สิมันตื่นเต้นไปหมดเลย แล้วก็แบบเออแอบดีใจนิดนึง แต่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 พอติดเสร็จปุ๊บ คือแบบกินอะไรไม่ได้เลยค่ะทุกคน เราได้กินโจ๊กประมาณ สามถึงสี่ วันเลยนะคะ แบบมันทรมานมาก จะเคี้ยวอะไรก็เคี้ยวไม่ได้ แบบสบฟันแบบนี้ก็ไม่ได้ แบบนี้ไม่ได้เลย มันจะแบบเจ็บแล้วก็แบบจี๊ดเลยค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นความเจ็บที่แบบพอจะทนได้ ฟันของเราเนี่ยดัดมาประมาณห้าเดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูตั้งแต่เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่ห้าว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูแล้วคิดว่ามีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง สำหรับตัวเรานะ เราคิดว่าแบบเออฟันเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก เพราะว่าฟันเราเป็นฟันซ้อนฟันเกใช่ไหม แล้วคือแบบมาจัดจัดได้ประมาณห้าเดือน คือแบบฟันข้างหน้าเนี่ยเรียงตัวกันเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ เหลือดึงฟันมั้ง ถ้าถ้าจะจำไม่ผิดนะคะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ อืม ดีใจอ่ะเราลืมบอกไป ครั้งแรกที่เราไปติดเครื่องมือใช่ไหม คือคลินิกเราอ่ะจะมีอยู่สามโปรให้ดู ให้ให้เราเลือก ให้เราเลือกดูว่าเราจะเอาโปรไหนบ้าง มีโปรแรกจ่ายครั้งแรก หกพัน เดือนต่อไปเดือนละ หนึ่งพัน บาท โปรที่สองจ่ายเดือนแรกนึง สามพัน เดือนที่สอง สามพัน เดือนต่อไปเดือนละ หนึ่งพัน บาท หรือเดือนที่สาม หรือโปรที่สามนะคะ ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาททุกเดือนเลยค่ะ จนกว่าเราจะจัดฟันเสร็จค่ะ คือถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถไปปรึกษาคุณหมอฟันได้นะคะ อันนี้ค่ะเป็นคลินิกที่เราไปจัดนะคะ คุณหมอใจดีมากๆเลยค่ะ แล้วคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่อยากจะจัดฟันนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าเราจะทำอะไรอีกเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ว่าอยากให้เราทำอะไรสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย